สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ มื้อนี้ครับกะสิพา เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลข เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด้อครับ กะตามต่อเป็น แนวทางด่วนๆเนาะครับ คลิปนี้ครับที่ทุกท่านรอคอยเนาะครับก็สิเป็นหลักหน่วยล่างของสสนามบินน้ำเด้อครับ ผมกะมาถ่ายวิวบรรยากาศอยู่ทางไปหน้าเนาะครับ เพราะว่าเห็น บรรยากาศงามดีครับผมพอนะครับถึง ก้อนเมฆเนาะครับกับป่าเขา บรรยากาศหลังฝนตกแล้วตั้งเมื่อคืนหมดนะครับ ฝนตกหนักครับ เบิ่งจากสภาพน้ำท่วมเขาได้เลยครับผม ผมจะพาไปเบิ่ง ตัวเลขอยู่เถียงนาที่เก่าที่เดิมเด้อครับ แต่ว่าผมเห็นวิวหม้องนี้สวยก็เลยอยาก นำมาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ เพื่อจะสบายหูสบายตาเนาะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ สสนามบินน้ำครับที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้มันหมานปังๆนำกันเด้อครับ สิบหก มิถุนายน หกสิบแปด นี้ครับ ผมก็ รวบรวมแนวทางมาเรื่อยๆครับผมผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับนี่นะครับ ฝากติดตามออมนำโชคให้อูนี่ด้วยครับ น้องออมกำลังจะ ทำคลิปแนวทางไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมีเลขเล่าเขามาแทรกนำด้วยครับ บ่เกินมื้อนี้กับมื้ออื่นครับ เดี๋ยวผมจะหามาลงให้ ทางช่องทุกท่านได้เบิ่งนำกันครับสำหรับออมนำโชคเนาะครับ เลขลาวครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมก่อนพา น้องออมนำโชคไปหาหมอเนาะครับไปตรวจเบิ่งโรคเบิ่งภัยครับผม เสร็จบริบูรณ์ครับผมเดี๋ยวรอ ตรวจอีกครั้งหนึ่งโดนๆพุ่นละครับเป็นเดือนพุ่นละครับ รอบนี้เขาเจ้านัดตรวจอีกเนาะครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ สสนามบินน้ำครับผม หน่วยล่างเน้นๆครับเพิ่นให้เม็ดเดียวครับแต่ว่าผมสิเอางวดเก่าหน่วยล่างที่เพิ่นเข้าศูนย์มาให้เบิ่งอยู่เด้อครับ เลขออกสองศูนย์เนาะครับงวดบ่หันนะครับ นี่แหละครับครับ มีงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านพร้อมครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ เอา เดี๋ยวผมจะพาไปเถียงนาเนาะครับแดดร้อนแล้วครับผม เอาครับก่อนสิฮอดเถียงนาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับผมก็ได้มาทางเขาหน้าเนาะครับเห็นน้ำที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ ตกหนักขนาดครับ ทำให้น้ำท่วมเลยเด้อครับท่านผู้ชมพุ่นนะครับ ไหลมาเป็นสายเป็นสายเลยครับ ทางนี้ผมกะถ่ายให้ เอฟ ซี ทางช่องตอนที่น้ำมันบกเนาะครับ ตอนที่บ่มีน้ำ ตอนนี้ครับผม สุดยอดเลยครับ น้ำมาเร็วแบบกระทันหันขนาดครับ ตะกี้บ่มีน้ำเลยเด้อครับท่านผู้ชม นะครับ ฝนตกคืนเดียวเท่านั้นแหละครับ ท่วมเลยครับ เดี๋ยวรอเบิ่งสาอยู่เถียงนาเนาะครับ น้ำจะล้นปานใดครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ตกหนักขนาดครับ ตกแบบบ่มีฟ้าร้องครับ ตกแบบ รั่วๆเลยครับผม นี่แหละครับ มาถ่ายธรรมชาติอีสานให้ เอฟ ซี ทางช่องพร้อมเนาะครับ เป็นบรรยากาศ ดีๆครับเช้านี้ครับผม ก่อนไปทำธุระครับผม นี่แหละครับ น้ำไหล ตลอดสายเลยครับ บ่แล้งครับผมอีสานครับ น้ำมีใช้ตลอดครับผม พู้นนะครับ ฝนตกหนักครับ จักหน่อยก็สิตกอีกอยู่เด้อครับ เพราะว่าฟ้าเริ่มครึ้ม ก้อนเมฆก็เริ่มจับตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับ เย็นดีครับผมมื้อนี้บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งช่วงเที่ยงครับ สิร้อนขึ้นมาอีกบ่เพราะว่าฝนตกแล้ว มันสิอ้าวเนาะครับท่านผู้ชม มาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านเนาะครับ มักบ่ครับผมถ่ายวิวธรรมชาติไปพร้อมเนาะครับ ขออภัยในกล้องสั่นได้เด้อครับ เพราะว่า ผมกำลังเก็บเงินซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ครับผม เครื่องนั้นก็ซื้อให้น้องออมเปิดช่องแล้วเนาะครับ เหลือเครื่องอูนำไชยครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ เงินเดือนออกนี่แหละครับผมก็บ่หลายดอกครับก็เก็บมาเรื่อยๆครับ เพื่อจะได้เครื่องใหม่ขอให้กล้องนิ่งส่ำนั้นล่ะครับ อันนี้ก็ใช้มา สองสามจะสี่ปีแล้วครับ เครื่องนี้ครับ เอา เว้ากันมายาวนานแล้วเนาะครับ ผมก็สิพาทุกท่าน ไป เบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนานำกันเด้อครับบัดนี้ นี่ล่ะครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข หน่วยล่างสสนามบินน้ำนำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชมมาแล้วครับสสนามบินน้ำครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับ งวดนี้เป็นงวดเก่าหนึ่งมิถุนาหกสิบแปดนะครับ ผมจะเอางวดเก่ามาให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนำกันก่อนซะก่อนนะครับ นี่แหละครับ หน่วยล่างครับผม วิ่งเด่นศูนย์นะครับ นี่แหละครับ เข้าสองศูนย์เต็มๆครับผมสำหรับสสนามบินน้ำงวดเก่าเนาะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาเม็ดเดียวครับ เป็นสูตรใหม่ของสสนามบินน้ำเนาะครับ เน้นพร้อมเด้อครับ งวดอ่าเก่าเนาะครับหนึ่งมิถุนาเพิ่นให้มาสี่ตัวครับ งวดวันที่สิบหกให้เม็ดเดียวเลยครับท่านผู้ชม รอเบิ่งตอนต่อไปครับ จะมาในรูปแบบแบบไหนเนาะครับ แนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนัก เข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็เซียนแต่ละสำนักเด้อครับ ที่กรุณาเมตตาส่งแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม ทางช่องทุกท่านครับ เอาจะพา เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอนำกันเนาะครับ นี่ครับ หน่วยล่างเม็ดเดียวเลยครับท่านผู้ชม วิ่งหรือว่าเด่นศูนย์เม็ดเดียวครับ สำหรับหน่วยล่างอย่างเดียวเด้อครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ เป็นแนวทางตัวเลขครับ สิบหก มิถุนาหน่วยล่างศูนย์เม็ดเดียวครับ สูตรใหม่ครับ วันที่สิบหกเนาะครับ งวด เก้ากับสิบไฮมาสี่ตัวครับ นี่แหละครับ เป็นสูตรของสสนามบินน้ำนะครับ สูตรใหม่ของเพิ่นครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทย เรียกจับซื้อลอตเตอรี่ลงได้เลยครับ ส่วนท่านผู้ชมล่อเลข ดับเลข บ่น่าลงทุนเนาะครับ เดี๋ยวผมจะตามให้ด่วนๆครับ แต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะครับ มื้อนี้มาเอาเลขเกิดก่อนเนาะครับ คลิปแรกแม่สาแก้วฝากติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ เพิ่นก็ได้ให้เลขเด่น เอฟ ซี ทางช่องไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เลขบ่มานำกันเพิ่นก็แถมให้พร้อมครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเด้อครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอด่วนๆได้เลยครับผม นะครับพา เอฟ ซี มาเบิ่งบรรยากาศ น้ำท่วมทงครับ อันนี้ก็สิเป็นสาเด้อครับผม ทางนี้ครับที่อู๋นำไชยไทยให้เบิ่งตลอดเนาะครับน้ำท่วมเขาเรียบร้อยครับผม เหลือแต่สีดำหน้าแหละครับ รอบนี้ครับ ปีนี้เขาสิได้กินบ่ได้กินก็ต้องรอลุ้นครับ ปีนี้บ่คือแห้งครับท่านผู้ชม อยู่ไสก็มีแต่น้ำท่วมเขาครับ อยู่หม้องใดแน่น้อครับผมน้ำบ่ท่วมเขา คือจั่ง หน้าอู๋นำไชยครับ อยู่ทางแถวนี้น้ำท่วมเขาหมดเลยครับ ลางหม้องบ่ท่วมไปท่วมตอนสีกำลังสิเกี่ยวพู้นนะครับ เสียดายแทนเขาเจ้าอยู่ครับ แถวแถวใกล้บ้านอู๋นำไชยแหละครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งอีกครั้งเนาะครับ ก่อนจะจบคลิปไปนำกันครับสสนามบินน้ำครับ งวดเก่าเข้าศูนย์เลขออกล่างสองศูนย์ครับหน่วยล่างนะครับ งวดนี้หน่วยล่าง สิบหก มิถุนายนหกสิบแปด ตัวเดิม ศูนย์เม็ดเดียวเน้นๆครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เอาเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ครับอู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็สสนามบินน้ำครับ ที่นำแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันครับก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ